ลำบาก
มันยาอันนั้น
พ่อใหญ่เงี่ยงพี่น้อง
สั่ง
สบายดีทุกคน
อันนั้นเนาะ
มื้อนี้มาแต่เช้าพี่น้อง
เออ
6 โมง
อันนี้ก็ได้คือกัน
สิเข้า 7 โมงพี่น้องเอ้ย
ก็ได้คือกัน
คือเก่าบ่เช้าพี่น้องสวยแล้วสำหรับเฮาว่าสวยแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วเขาจะถามน่ะ เลือกจังได
ไผสิว่าจั่งใดก็ตามเนาะพี่น้องบุกมาหายายแปรคือเก่า เดี๋ยวเราปลูกมะโพดมักสลีเต็มเนี่ยก็สิมาเช้าเที่ยงแลงเพิ่นนี่พี่น้องบางทีก็มาแต่เช้าเมื่อค่ำหั้นนะ บางทีก็ซื้อในผักในหญ้าให้เราปลูกเราหว่านพี่น้องพอได้เก็บกินนำกัน ทางเฮาก็สิปลูกคือกันพี่น้องหลังจากแล้วหลังคาเฮาแหละ นานผักก็น้ำหักกะบกพี่น้องเอ้ย โพดผลมึงดูน้ำยังเต็มให้หน้าตาเงี่ยงอยู่พี่น้องเห็นบ่โห
แกเอาพี่
เออเอาที่สบายใจนั่นแหละเขาจะถามนะว่า
โหตื่นมาแล่นว่าแล้วว่าเขาว่าเส้น มัม มัมไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ ฮะ
เออ เอาไว้ เออเอาใส่
พ่อยายแปรกับแม่ยายแปรยังบ่ลุกเด้อพี่น้องเด้อ
ได้แต่เอา
เออเออ
ใกล้สิ7 โมงแล้วแหละบ่เห็นไขประตูมามื้อนี้
แบบนี้ก็ดีคือกันจังบ่ลำบาก คือเจ้าเที่ยวบ่จักปักหม่ำจักจะพวงงัว มันสิไกลกว่าน้องชิโน่ไปอีกถมนึง ปลูกอยู่พุ่นน่ะ
ทำงานเห็ดก็คนจะทำทับเห็ดแพ้ไปอยู่แล้วเราก็น้ำอยู่แล้ว
เออเราก็อันนั้นนำมาแล้วหากเราก็
โอ้คันเมื่อวานยังบ่วายมาคันต่ออีกแล้วพี่น้อง
ต้องนะ
แกะเมื่อก็แกะเสื้อผ้าที่เบิดก็คันอีกต่อคือเก่า
กา
เก่าจักสิว่าแนวใดเมื่อคืนนี้
ไม่ทำถอมาหู
เพื่อสิฮุบครัวอะไรพี่น้องเฮาก็เลย ว่าเว้ากันเมื่อวานพี่น้องถามกันคักๆอย่ามันลำบากบักหม่ำจะกะปีก่อนบักหม่ำมันเขาเฮียนอยู่พุ่นปีนี้บักหม่ำมันเขาเฮียนอยู่พี่เจ้าก็จะเที่ยวละ
เนี่ยง่ายหมองไรกับบ่อันดี
เออ
บ่ได้เมื่อเอาอันใบอันนะบ่ได้ นี่แต่ว่าเราสิขึ้นเองทางนี้ มันจะยากมันคนละเมือง
โอ้ สิเที่ยวหลับเที่ยวส่งอยู่
คนละเมืองเลยเขาเราว่ายะเขาว่า
อืม
อันอยู่เมืองเดียวกันนะบ่ยะเขาว่า
อืม
เฮ็ดกินหยังเฮ้ย
ให้แม่นว่าอยู่ห้องใหญ่นะ ได้อันนี้มันเล็กน้อย
โตเฮ็ดกินหยังเฮ้ย
จัก ไม่ไร
เมื่อคืนกินข้าวกับหยัง
น้ำน้องเพิ่นนี่ก็สิกุ้มฮอดได้จูบใส่อยู่3 4 5เทื่อพุ่นคันปลูกบ่หลายเพราะดินมันยังสุ่มอยู่ช่วงนี้นะ
มันใหญ่พุ่นแต่ว่าจังจุบ
มันน้อยมันน้อยก็คันมันใหญ่มันน้อยขึ้นนี่เขียนขี้คร้านหดก็จูบใส่คือกันเขาเจ้าขี้คร้านหา ก็จูบใส่
ไปถึงเมื่อกี้เอาหยาอยู่ มาก็กระเถอะ
อืมก็จูบใส่
ก็กระเถิบมาใช่เฮ้ย
โอ้ยมืดตกมันก็บนนอนเย็น
ไปเกี่ยวเลยแหล้วไอ้น้องเองหั่นน่ะอึดหยัง บอกพี่อ้ายอยู่
หน้าพญาข้ามกระลายเลย แต่อีกข้าวก็ไฟค่ะ
อืม อ๋อยายน่ะก็ให้ไปปลูกอยู่พุ่นบ่หากปีหน้าบ่หรือจั่งใด
ปีนี้แล้วเครื่องพระ
ปีนี้แล้ว ก็คือเพิ่นบ่ไป
แบบงัวมัน บ่ได้วนเด้
อ๋อ
อันนี้บัดงัวบ่จ่อยแล้วเดี๋ยวนี้
ตกลงสิปลูกอยู่นาเจ้าของหรือปลูกอยู่นายายเดี๋ยวนี้
มาตัวเอง
อ๋อ
เนี่ยสิจูบเอามา
เออ เอา ตัดสินใจให้ซะอย่าเอาหน้าเจ้าของนี่เนาะ
อือ
เออเอาอยู่หน้าเจ้าของนี่แหละนี่แหละนี่น้ำมันบ่พอมันก็บ่ใกล้เจ้ากระจูมาใส่นี่ที่สุดแล้วมันจะบ่ลำบาก
เหมาะเจาะแล้วยังว่าน่ะ
เออก็มานั้นยังแนมเห็นน้ำน้องหลายปีพ้นมันตกหลาคันคือแต่ละปีนะน้ำน้องมันสั่นมันบกลงพุ่นแล้วเนาะ
โดย
มันจนแห้งลงเบิ่งละ
โอ้ยของฟ้าให้มันหัว
แล้วมันก็บ่ได้ย้ายถิ่นย้ายฐานอีก
ไปเลยเฮ้ยย่างเลยเฮ้ย ย่างเลยเฮ้ย โอ้นอนกับไก่กินกับไก่ขี่ไก่ก็เต็มอยู่เนาะขนาดว่าหากระลูกแต่นอนโพด นอนกับไก่กินกับไก่ โอ้พี่น้องเราหาเป่ง ไห้นั่นไห้นี่ ตื่นมาตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อยพี่น้องเอ้ย คือกับ โบราณเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะ
เอาไว้อันมาเข้าแล้วก็เอาลงมาเด้อ
บ่เฮ้ยเมื่อคืนเขาลงมากินข้าวบ่เฮ้ย
ฮะ
เมื่อคืนนี่นะ
โอ้ยก็ลงมาแล้วมาเพราะว่ากินข้าวยังแม่ว่าซะ
เฮ้อ เฮาละเว้ากันสองคนเขาว่าเฮาว่าเอ้ยเขาบ่ลงมาหาโตเลยแหละเนาะเฮ้ย บ่แล้วเพิ่นลงมา โตละตอบเขาว่าแนวใด
โอ้ยก็บ่มีแล้วกูบ่ได้หาไว้
เออ
มาแล้วกูก็ข้ามมาเขาจูงัวว่ะ
เออ พอดี พอดีกัน บ่หาหยังมาถามกินแต่นำแม่นำพ่อ โก คัน เพิ่นกำลังแน่พี่น้องเอ้ยสิปลูกแถวมื้อนี้แหละคือกำลังแน่ โอ้ย ทงก็บ่ปานแล้วบ่พี่อ้ายเดี๋ยวนี้พายตะเด็กอหลีเนาะ โอ้ ไปได้เงินละพายทงตะเด็กพี่น้องเอ้ยผู้ ให้นี่ก็สิปลูกสิพี่อ้าย โอ้ เออ จักให้สิปลูกรวมเบิดนี่เดี๋ยวนี้ ฮอดก็กุ้ง โอ้พี่น้องก็กุ้งเทิง
จักหน่อย
หลายเติบอยู่แล้ว
เออ เรื่องน้ำก็บ่อุกแหละเนาะของผู้สิให้ก็มีแหละเฮ้ย
เห็นมากที่เห็นเบิดเลย
อืม
น้ำย่ายมันไหลใหม่
เออ
มันสิไหลอยู่บ่น่ะนะ
ไหลแล้วสูบไม่ใช่ ไม่ใช่ให้เขาว่ามันปีนี่ไหลมันมาเลยเหรอ
ให้น้อยนี่
เอารถเฮ็ดคลองมันไปเลย
บ่ ให้น้อยนี่
ง่ายนี่เลยดับมันง่ายๆกับเพลงรัดลงมานี่
มันก็เสียนะกว่าเนาะพ่อเฒ่ามันก็สิสบายกว่าเนาะ สะดวกสบายกว่า
โอ้ยไก่มันตายบ่มากินบ่อันนี้
อืม
แมวจักเสียงรถกระสุนปืน
นี่
แมวเพิ่นมาแต่ไสเฮ้ย
แม่รอนะลูกพี่ เออเลยเล็กน้อยยังไม่ลูกอยู่บ่ได้นะ
บ่เห็นไขประตูได้
เออ หันละ
<laughs>
มันหนาวเว้ยเนาะ
สินอนให้มันเนี่ยมันห่อนบ่
มันหนาว
เออ
มันสิลุกมายังเนาะเฮาก็นอนแต่ว่า
ว้าบักเทิกเบิ่งว่าเอา
มันหวานค่ะ
บัดดีป่าลุง
สวัสดีป่าลุง
บักขี้ไข่มึงเอ้ยมึงดูขี้ไข่อะเบิบอยู่ <coughs> พี่อ้ายจะกินข้าวแซ่บอยู่พี่อ้าย
แซ่บนะเขาไม่ได้กิน
<laughs> แซ่บมาแล้วกันมันมีแนวกินบ่
เยอะ
คือจำปลาแดกคือยายกับบ่ไหวได้เนาะ
ไว้แล้วตัวนี้
ยาย
ให้น้ำเรามันหลาย ผมก็พับโลดหน้าได้ได้แล้ว
เออกำ
แล้วมาถึงชนะจะฟ้องเยอะกว่า
มันพ่อน้ำพ่อพุ่นน่ะงามเบิดแหละอิหยังก็ได้
ลูกมาใส่ให้มันเต็มเลยแล้วนี่
โอ้ยจะไปจูบไม่ใช่มันหัวคอน่ะบ่
ให้มันบกซะก่อน
มันสิบ่ให้จูบไม่ใช่ก็ได้
อย่างน้อยกัน น่านบ่เฒ่าเขาสิจูบมาตื่มไว้นั่นแหละมาให้มันบกพุ่นลงไปขอนอยู่พุ่น
อืม มันลั่นลง มันลั่นลงขั้นจะขั้นมันให้
เออมัน
ว่า
มันหัว
ตอนนี้ลงไปอยู่
ว่าไปให้กะหาวยายแปรบ่ทันปลูกให้จูบน้ำแหละ
จูบไม่ใช่มันไหลซึมนี้เพิ่นบ่เสียง
มันก็บกแต่ว่า มันก็บกหมดแล้วมันก็แลนมันก็
เดี๋ยวน้ำมันมันสิแล้ว
เศร้าๆเสียแต่
ก็ไปเอารถไปนะ
มันดูไป
เพราะเมื่อเอารถ
แล้วให้ปลูกอื้อก่อน
กูยังสิปลูกว่านะไทยเรียนเฮ็ดแล้ว มีทุนมีปุ๋ยเลยมันเฮ็ดได้
คุณถึงเนี่ยยังไปเอาแกบมาท่งใส่กับปุ๋ยมาท่งใส่กับอันคุณ กับปุ๋ยเผือกน้ำ
กำลังวางแผนพี่น้องเอ้ย
อ๋อไทยเฮ็ดแล้วอยู่ว่าจังแลนมาอีก
ตามนั่นแหละ
เขาอีอึเขาอีอันขมอนเด้
ไผเพิ่นยังบ่แล้วบ่ทั่ว
อีขมอนต่อไปได้ปล่อยงัวน่ะ
โลดสิไปปั่นข้าวอาเก้า
เดี๋ยว เอาเดียวอยู่
เมื่อให้เห็นมันยังเห็นเขาเล็บยังเห็นแล่นรถที่เขาแล่น
คิดว่าเขาแล้วก็ถั่วบ่เลย
แล้วเปล่ามากๆใกล้ๆ
โอ้ บ่ซื้อคือบ่เซ็นมันละลายอันสะแป
อะ
สิเอาว่าวไล่ไก่โอ้ย ของมันสิย้านว่าวเพิ่นละเฮ้ย
เฮ้อ
ต้องกินกาแฟเอ้ย
<laughs> กูจะหัวเด้
ว่าวไรไก่แก
เบิ้งกระโดดกระโดด
ยังกะหม่ำ
มันก็รู้แหละ
มันเสือกมันสั่นโพดหั่นน่ะ
ยังบ่ลุกอยู่เลยโอ้ยเมื่อรถยังไง
พันได้
ยังก็พี่อ้าย
กระถึกไร
ที่ข้าหัวเมื่อรถน่ะ
อ๋อรถไถนะ
ใช้เลยก็ปลูกได้แต่ใดก็ได้
พู้นแหละ7-8 โมงซ้ำเก่าอะเขาพู้นแหละเขาลูกก็ได้
กูสิกินน้ำ
ปิ้งปิ้งกูสิกินน้ำ เห็นบอกกูกินข้าวจี่ว่านนี่ พัดแน่อันนั้นน่ะแนวข้าวขี้เมียงมึงนะพัดแน่
อืม
เอาไปให้แม่มึงพัดก่อน
บ่ทูรถไปบ่ทู
มันข้าวขี้เมียงนะ
เขาขี้เมียแล้วมันบ่แซ่บเลยฮะ
เสื้อโลกโอ้ย
เอาไป
มา